สู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายไพลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวช่วงนี้มาดูว่า ส่วนผสม หรือสูตรแห่งความสำเร็จ ต้องมีกี่สูตร ต้องมีกี่วิธี ดรสมชายหัตถลีลหา ประธานกรรมการบริษัทจอยแอนด์คอยจะมาให้คำตอบและชี้ชัดชัดเจนครับ เอางี้ดร คนจำนวนมากเนี่ยพอสำเร็จแล้วก็จะใช้วิธีการแบบเดิมๆ แต่ในที่สุดมันก็ไปไม่รอด เพราะความสำเร็จของผู้คนนี่มันต้องมีสูตรหรือมีวิธีการอะไรที่จะต่อยอดให้กับตัวเองได้มากขึ้นนะครับ
คือต้องเข้าใจอย่างนะครับในโลกของความเป็นจริงเนี่ย
ฮะ
มนุษย์เรา ไม่ได้หยุดการเติบโต
อืม
นะครับโลกมีการพัฒนา มนุษย์เราก็มีการเติบโต หลายคนบอกเอ้าก็ อายุสี่สิบ ห้าสิบแล้วจะโตอะไรอีก
เออ
อย่าลืมนะครับสมองเนี่ยมันต้องมีการเติบโตนะ
ต้องพัฒนา
อ่า
อ่า
แล้วก็ไอ้ใจเรามันก็เติบโตความคาดหวังก็เติบโต
ครับ ฮะ
คือบางครั้งเนี่ยกายมันไม่เติบโตแล้วแต่ใจมันโตขึ้น
อืม
เห็นภาพไหมฮะ
โตด้วยข้อมูลหรือไง
โตด้วยความคิดความอยากความต้องการความคาดหวัง
ครับ
และความรู้สึกที่อยากจะไปอีกขั้นหนึ่งคือมนุษย์เราเนี่ยเติบโตทางความคิดทุกวันทุกวันทุกวัน
อื
อยากเพิ่มขึ้นอยากไปสู่จุดนั้นจุดนี้
ม
ในโลกหรือว่าประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าอยู่กับที่นะ สถาปนิกสังคมเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
ถ้าพูดถึงกฎหมายก็ต้องมีนักกฎหมายเป็นผู้ออกแบบกฎหมาย
อ่า
แต่ถ้าพูดถึงคนที่เรียนนิติศาสตร์แต่ถ้าคนเรียนรัฐศาสตร์ล่ะ
ครับ
เขาทำอะไรเขาต้องไปออกแบบสังคมนะ
อ่า
นี่สถาปนิกสังคมนะแต่เกมในโลกนี้คือจะออกแบบสังคมยังไงคือในโลกนี้มันก็เป็นธรรมดา
ครับ
เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นสัจธรรม
อืม
ต้องบอกผู้เจ้าพูดตรัสไว้นี่ถูกต้อง
ครับ
ก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ตักดับไปจะเห็นว่าอาณาจักรแต่ละอาณาจักรแต่ละเอ็มพายที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ ไปดูเถอะไปดูประวัติศาสตร์มันก็เคยเจริญรุ่งเรืองมาแล้วและทำไมวันนี้มันเหลือแต่ซาก
ฮะ
อ่ะถูกไหม
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยมันมีวัฒนาการมันมีการเติบโตมันมีความเฟื่องเฟื่องเฟื่องฟู
อืม ครับ
รุ่งเรืองมาก่อน มนุษย์เราก็เช่นกันความอยากความต้องการมันไม่จบสิ้น นะแต่เราจะออกแบบยังไงที่ทุกวันเราได้บริโภคได้กินได้พัฒนาไป
ครับ
ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ายังมีความสุขอยู่
อืม
ทำไมวัยคนนี้ถึงอยากทำไมคนนี้ไม่อยากคนนี้รู้สึกท้อแท้ทำไมคนนี้รู้สึกเบื่อหน่ายหรือบางครั้งอายุถึงจุดจุดหนึ่งรู้สึกว่ารำคาญตัวเอง
ครับ
เออบางคนนอนไม่หลับบางคนตื่นมากระสับกระส่ายหลับไม่ลง มันมาจากจิตทั้งนั้นใจมันไม่หยุดใจมันโตคือใจมันคิดทุกวัน
อืม
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันสนองล่ะครับฉะนั้นคนที่สำเร็จแล้วก็ทำแบบเดิมๆพออยู่แบบเดิมๆสักพักหนึ่ง ไม่พัฒนา
มันเริ่มมันเริ่มเริ่มล้มเหลวนะ
ใจมันโต
ฮะ
แต่อย่างอื่นไม่โตตาม
อืม
และใจมันอยู่ที่เดิมทุกอย่างมันอยู่สภาพเดิมแต่ใจมันก็เริ่มรู้สึกว่า
แต่สังแต่แวดล้อมมันไม่ไม่เหมือนเดิม
มัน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 เหมือนเดิมอ่ะคือพอไม่พัฒนาปุ๊บมันจะเหมือนเดิมมันวนพอวนปุ๊บ
เออ ครับ
เอ๊ะทำไมรู้สึกชีวิตฉันมันอยู่แค่นี้หรือ
เออ
เห็นไหมเพราะใจมันโตไง
ครับ เออ
และยิ่งคนนั้นนะครับไปดูหนังดูบรรยากาศดูสภาพแวดล้อมคนอื่นไปเห็นคนอื่นมาอีก เอ๊ะทำไมเรามันอยู่แค่นี้เมื่อไอ้ก่อนแต่งงานกันก่อนมาเป็นครอบครัวก็รู้สึกพอใจแต่พอสักพักเอ๊ะชักไม่ค่อยพอใจเพราะไปดูสภาพแวดล้อมอื่นมาเปรียบเทียบต้องพูดอย่างนี้ครับว่าหลักของการดำเนินชีวิตเนี่ย
ครับ เออ อืม
มันมีอยู่สองหลัก หลักของการที่เราจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย หลักว่าด้วยเรื่องของ การเปรียบเทียบ
ครับ
อันที่หนึ่ง
เออ
เมื่อไหร่เห็นสูงกับต่ำเมื่อไหร่ก็จะบอกว่าเอ๊ะอันนั้นดีไม่ดี
อืม
เห็นว่าเขาสูงกว่าเราเตี้ยเราก็เอ๊ะมันเราไม่ดี เห็นไหม
ครับ
เมื่อไหร่เห็นคนต่ำกว่าเราสูงเราก็รู้สึกเออพอใจ
เออ
เห็นไหมมันก็จะมีคน
ที่ที่อยู่เหนือเขา
ถูกใจไม่ถูกใจพอใจพอใจ
ฮะ
อะไรคือความสมดุลที่จะทำให้มันเกิดความ balance นั้นก็ต้องรู้จักปล่อยวางต้องเข้าใจและต้องเข้าใจความสามารถไม่ทำอะไรเกินตัวเขาบอกว่าทำสิ่งที่รักชอบถนัดชำนาญแต่อย่าเกินตัว
อืม
และรู้จักคำว่าพอ
ครับ
แต่พอที่นี้เนี่ยต้องดูการเวลาวันนี้พอเท่านี้อ่ะงั้นตั้งตั้งเป้าสิอีกห้าปีมันควรจะเป็นยังไงก็อย่าพอวันนี้เพราะคุณพอวันนี้ พออีกสักห้าปีมันไม่พอแล้ว
โลกมันเปลี่ยนไปหรือไง
อ่าเงินมันลดลงค่าเงินมันทุกลงถูกลงทุกวัน
ค่าใช้จ่ายก็เพิ่ม
เพราะเงินเฟ้อไง
เออ
ทุกปีเงินเฟ้อ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะประเทศเราเนี่ย ผ่านไปสิบปี ค่าเงินเราก็ด้อยไปครึ่งหนึ่งโดยประมาณ
ครับ
หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือว่าวันนี้เงินหนึ่งร้อยบาทอีกสิบปีข้างหน้าไม่สามารถซื้อไข่ไก่หรือซื้อของได้จำนวนเท่าเดิมมันจะเหลือครึ่งหนึ่งเพราะของมันแพงขึ้น
เออ ครับ
เห็นภาพไหมฮะเพราะฉะนั้นพอความต้องการของเรามันต้องการเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันก็เอ้ยไม่ได้ละเพราะฉะนั้นเวลาวางแผนเนี่ยวันนี้พอก็ต้องเผื่อการพัฒนาที่จะไปรองรับอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าด้วย
อืม ครับ
อีกหลักหนึ่งเขาเรียกว่าหลักเติมเต็ม บางคนเนี่ย วันนี้อาจจะพอละ แต่พอไปรับรู้เรื่องของคนอื่นรู้สึกเรายังขาดอยู่นะ
อืม
ไอตอนไม่รู้เนี่ยมันไม่ขาดหรอก
ครับ
แต่พอรู้ขึ้นมาเอ้ยมันขาดนะชักขาดนะเกิดมาไม่พอใจละ
ชักขาด เออ
พอไม่พอใจก็บอกมันไม่สำเร็จ
อืม
ต้องเอาอีก
ครับ
เห็นไหมฮะ
ต้องแสวงหาอีกเหรอ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจจิตเราเข้าใจความสามารถเราเข้าใจสภาพเราเรารู้จักพอในสิ่งที่เราเป็นและวางแผนในโลกที่สังคมที่เราเป็นอยู่ได้ว่าเราจะ
เออ
ล้ำหน้าเขาเขาเรียกว่า leading คือนำหน้าเขาเนี่ยเราต้องวางแผนว่าวันนี้เราอยู่ตรงนี้สถานภาพเราอาจนำเขาอยู่นะต้องเผื่ออีกห้าปีเราจะนำเขายังไงก็ต้องพัฒนาตัวเองไม่ใช่วิธีการเดิมๆต้องเปลี่ยนเพราะว่าคนมันคิดใหม่ทำใหม่แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือคนไม่ได้หยุดนิ่ง วันนี้ไปรูปนำเสนอรูปแบบเดิมคนอาจจะรับรู้รับรู้แล้วก็พอใจอีกวันนึงไปเสนอแบบเดิมไม่เอาละเพราะรู้ละมันไม่ไม่ใช่ละ
อืม ซ้ำซาก
คำซากเขาก็อยากรับรู้อะไรใหม่ๆเห็นไหมฮะ
ครับ ครับเดี๋ยวผมถามอีกนิดนึงนะเพราะว่าคนนี่มีปัญหาเยอะ
อืม ครับ
บางคนเนี่ยนะทำประสบความสำเร็จแล้ว
อืม
แต่ไปหลงเล่อเริงกับความสำเร็จ ลืมพัฒนาการอ่ะพูดถึงนะ
ครับ
ในที่สุดตัวเองก็ตกต่ำลงมาอีก
ครับ
ไอ้แบบนี้เราจะชี้ช่องบอกทางอย่างไรว่าเราควรรักษามาตรฐานของความสำเร็จหรือยกระดับความสำเร็จต่อไปได้อย่างไรครับ
วันนี้เมื่อเราสำเร็จ จงเรียนรู้ความสำเร็จที่มากขึ้น ก็คือการพัฒนา
ตรงนี้สำคัญนะ
อ่า
อ่า
พัฒนาทักษะความรู้ความสามารถข้อมูลข่าวสารพูดถึงข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับ
อ่า
ในโลกนี้เนี่ยมันก็มีความรู้นะครับมีองค์ความรู้ที่เอามาพัฒนาเป็นภูมิปัญญา
ครับ
นะภูมิปัญญาเกิดจากอะไรครับ เกิดจากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คือความรู้
อืม
นะครับ ความรู้จนกระทั่งมาเป็น ข่าวสารและข้อมูลข้อมูลและข่าวสาร
ครับ
ข้อมูลก็คืออะไรข้อมูลก็คือข้อมูลในอดีตที่เขามีการบันทึกไว้ว่ามันดียังไงมันถูกยังไงมันสำเร็จยังไง ไอ้ตรงเนี้ยก็มาเป็นตัวพิสูจว่าเอ้ยที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้มันใช่ไม่ใช่ข่าวสารปัจจุบันผลของมันเป็นยังไง
ครับ
เอามาผสมผสานองค์ความรู้ประสบการณ์บวกกับข้อมูลก็คือในอดีตและข่าวสารปัจจุบัน มารวมกันมันก็เป็นภูมิปัญญาทีนี้ภูมิปัญญาอย่างเงี้ยเราอาจจะรู้วันนี้บางคนบอกฉันสำเร็จแล้วมันจะเป็นข้อมูลในอดีตประสบการณ์ในอดีตแต่ไม่ใช่องค์ความรู้ใหม่ไม่ใช่ข่าวสารใหม่
อืม
มันไม่สามารถเติมเต็มเอาสิ่งใหม่ๆพัฒนาจนกระทั่งเราอัปเดตอัปเดตก็คือว่า ทันสมัย ร่วมสมัย แต่ถ้าอยู่ที่เดิม ล้าสมัย
อืม
วันหนึ่งไปเดินไปคุยกับเขาเอ้าเขาไปถึงนี้เอ้ายังไม่ทันเขาอีก
ครับ
วันหนึ่งความสำเร็จเราก็กลายเป็นคนที่ล้าสมัย แล้ววันนั้นจะรู้สึกว่าเพื่อนเขาไปเราไม่ไปเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราชักมีปัญหาละ
ครับ
ก็เกิดความไม่พอใจ
อืม
ก็รู้สึกขาดละจากคนที่ไม่ขาดก็เป็นคนขาดก็อยากเติมเต็มเห็นไหม
ครับ
ก็เริ่มค้นหาใหม่ซึ่งตอนนั้นอาจจะรู้สึกว่าช้าไปก็มีปัญหาวิ่งไม่ทันเพื่อน
อืม
ก็เป็นปัญหาของผู้นำที่บางบริษัทหรือบางคนเนี่ยพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย เอ๊ะมันล้านะเอ๊ะเราทำเหมือนเดิมเหมือนจะสำเร็จแต่ไม่สำเร็จเพราะโลกมันเปลี่ยน
ครับ
ฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือพัฒนาความสำเร็จที่เพิ่มขึ้นโดยการเรียนรู้เพิ่มขึ้นหาข้อมูลใหม่ๆข่าวสารใหม่ๆอัปเดตสิ่งที่เป็นนวัตกรรมเพื่อทำให้รู้ว่ากระแสโลกเทรนด์มันไปยังไง
อืม
แล้วเราจะเข้าใจว่าจริงๆแล้วสภาพแวดล้อม มันสามารถทำให้เราอยู่อย่างมีความสุขได้
ครับแต่คนจำนวนไม่น้อยนะที่ที่ชอบพูดว่าองค์ความรู้ใหม่
ครับ
องค์ความรู้ใหม่สูตรผสม ของคำว่าองค์ความรู้ใหม่ที่จะมาต่อยอดเสริมเติมเต็มให้กับตัวเราก้าวเข้าไปสู่ความสำเร็จที่เพิ่มมากขึ้นนี่มันมีสูตรผสมเอามาจากตรงไหน
อืม คือความรู้เนี่ยความรู้ใหม่เนี่ยก็ต้องถามว่ามันพิสูจด้วยอะไร
อืม
คือบางทีเขาบอกองค์ความรู้เนี่ยความรู้มันก็มี
ความรู้ใหม่อ่า
มันมีอย่างนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเราพูดถึงโลกความเป็นจริงเนี่ย เขาบอกว่ามันคือ abstract abstract ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว
อ่า
จับต้องแล้วก็เห็นภาพจินตนาการได้นะครับ
ครับ
abstract world ก็คือโลกความเป็นจริงเป็นยังไง แล้วก็มาดูเทียบเคียงกับ theory ทฤษฎีที่เกิดขึ้น
อืม
เอามาเปรียบเทียบกันสิ มันใช่เรื่องเดียวกันไหม
ครับ
แล้วค่อยมาหาคำตอบโดยการทำวิจัย เพื่อพิสูจว่ามันเป็นจริงไหม
อืม
เมื่อเป็นจริงแล้ว ก็เป็นทฤษฎีใหม่เป็น new theory ที่พิสูจแล้วเป็นเหมือนเขาบอกว่าพอใช้ไปสักพักมันก็เป็น empirical คือสิ่งที่พิสูจน์ได้เชิงประจักษ์พยาน
ครับ
สิ่งเหล่านี้มันเป็น ต้องบอกว่าเป็นวงจรเป็นวิธีการ
อืม
วัฏจักรขององค์ความรู้ใหม่ ว่ามันต้องมีการขั้นตอนของการพิสูจมาไม่ใช่จู่ๆก็ ฉันพูดเลยว่าเอ้ยนี่องค์ความรู้ใหม่ ยังไม่เคยไปเปรียบเทียบ
เออ
ไม่เคยไปพิสูจน์ ไม่เคยไป เอาทฤษฎีมาประกอบ แล้วก็ไม่เคยเอาผลของมันมาวัดค่าว่าใช่หรือไม่
ครับ
อันนั้นก็เป็นการพูดทฤษฎีหรือพูดความรู้ใหม่ ๆ ที่ผิด ไอ้สำคัญตรงนี้แหละครับ ถ้าพูดแล้วคนเอาไปใช้ แล้วผิดจำแบบผิดๆมันก็เป็นโทษ
อืม จะเรียกว่าองค์ความรู้ใหม่ไม่ได้ใช่ไหม
เป็นโทษด้วยนะ
เออ
เพราะอะไรไหมครับ
ครับ
ผมถามงี้แล้วกัน นักศึกษาเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ย
อืม
เวลาสอบผ่านเขาบอกคะแนนผ่านเกณฑ์
ครับ
ได้คะแนนอันนี้ เอ้าผ่าน แต่เวลาคุณกายไปเรียนจบมหาลัยมาเนี่ย
ฮะ
ไอ้ข้อสอบที่ทำตอน final แล้วเนี่ย ทำผิดถูกเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิด เอาเป็นว่าผ่านเกินเกณฑ์ที่เขากำหนด
เออ
แต่ถามจริงๆ รู้ไหมข้อไหนถูกข้อไหนผิด
ไม่รู้
เพราะเขามาบอกไหม
ไม่บอก
ทีนี้เกิดจำไอ้ข้อถูกเนี่ย
เออ
คิดว่ามันผิด
<laughs>
แล้วก็เป็นความรู้นะ
อ่าอ่า
ไล่ข้อผิดที่ทำข้อสอบแล้วผ่านมาเนี่ย
ครับ
คิดว่ามันถูกนะ
อ่า
เวลาใครพูดถึงก็พูดแบบผิดๆตกลงไปสอนผิดไหม
อืม ก็ผิด
มันเป็นปัญหาไหม
ปัญหา
<laughs> นี่แหละครับสังคมมันก็จะเกิดอย่างเงี้ย
เออ
มันก็ทำให้ผู้รู้เนี่ยก็บอกกันต่อไปผิดๆก็เป็นปัญหา
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่า พัฒนาไปไม่ถึงไหน
ฮะ
เป็นปัญหาไหม
ครับสรุปว่าการการสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองนี่
อืม
ยุ่งยากมันมีขั้นตอนเอาแบบสั้นๆนะมันมีขั้นตอนมากมายหรือว่า
อืม
ไม่ได้ยากอะไรเลย
อืม
เป็นไง
คือถ้าไม่ยุ่งยากอะไรเลยก็ไปเอาสิ่งที่เขาสำเร็จแล้วที่พิสูจน์แล้วว่ามันสำเร็จจริง
เอามาผสมผสานหรือไง
มาดูซิเทียบเคียงซิเขาทำยังไง
เออ
อ่านะ แล้วมันเป็นวิธีการที่เราถนัดไหม
อ่า
หรือเราน่าจะมีไอเดียอะไรที่เสริมที่มันสามารถทำให้มันเป็นความสำเร็จได้จริง
ครับ
เป็นรูปธรรมไหม
เอาคล้ายๆว่าเอามาประยุกต์กับรูปแบบของเรา
อ่า
เออ
ทำในสิ่งที่เขามีอยู่แล้ว เอามาใช้ต่อยอด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพยายามคิดและทำทุกวันก็คือ การทำให้ ความคาดหวังผู้คนในสังคมและความต้องการบรรลุได้เป็นจริงได้ มันเป็นโจทย์ที่ผมคิดทุกวัน และสิ่งที่ผมคิดได้ก็คือขายตรงสะดวกซื้อ เป็นการเอาสิ่งที่สร้างความสะดวกให้กับผู้ที่เข้ามาทำธุรกิจเป็น partner ไปสู่ความสำเร็จโดยง่าย
อืม
คือสะดวกที่สำเร็จ
ครับ
ฉะนั้นพอเป็นโจทย์อย่างนี้เป็นความท้าทายที่บริษัทเองต้องคิดว่าอะไรล่ะครับที่จะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ผู้คนไปสู่ความสำเร็จโดยง่าย
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่เราทำมาแล้วเป็นเวลา สิบ ปี แล้วก็เกิดขึ้นมาเป็นรูปของขายตรงสะดวกซื้อที่ทำให้ผู้คนสำเร็จมานักต่อนักแล้วครับ
ครับครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ สูตรแห่งความสำเร็จก็ต้องมีการผสมผสานหลายๆสูตร อย่างอาชีพเครือข่ายขายตรงปัจจุบันนี้มีมากมายเต็มไปหมด แต่บริษัท เจ แอนด์ ซี หรือ Joy and Coin Corporation จำกัด มีสูตรพิเศษ ความสำเร็จ ด้วย เอ็ม เอ็ม บวกค้าปลีก บวกแฟรนไชส์บวกหลายๆอย่างนี่คือสูตรผสมพิเศษครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ดรสมชายชลีละหานะครับ ประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดครับ ที่ให้เกียรติร่วมรายการครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับ รวยเลือกได้ พักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆได้ที่คลีโอ สารสกัดจากธรรมชาติ ด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด คลีโอ คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb จัดจำหน่ายโดย Joy and Coin โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด